นี่ตอนนี้พาเด็กๆนะครับ ไปเข้าจูราสสิก นะครับสวนไดโนเสาร์ พี่กาฟิลเดินตามพี่ไกด์ไปเลย พี่กาฟิลอยากมาดูไดโนเสาร์ โอ้ได้เจอแล้ว
ไปถ่ายรูปเร็ว
ได้เจอของจริงแล้วโอ้
มีตัวใหญ่แล้วไปด้วยนะ
ไปดูตัวใหญ่กันเร็วเข้าไปข้างในเลยลูก นี่นะครับจูราสสิกไป เราเดินตามเด็กๆไปดูไดโนเสาร์กัน ผมมีโครงกระดูก
อันนี้ขา
อันนั้นไดโนเสาร์ตัวน้อย นี่ไดโนเสาร์ดอง โอ้ดูแขนดูแขนดูแขน มาเด็กๆไปเดินตามพี่ไก่ไปเลยเชิญ
ตัวใหญ่มาเลย
ว้าว
อุ้ยแม่กลัว
ตัวใหญ่มากคอยาว
ฝั่งนี้ คอยาว
ตัวคอยาวนี่
น้องไม่ดูคอยาวน้องมาดูตัวนี้โฟ มาใกล้ๆ
ไทรเซราทอป อ๋อตัวนี้ตัวอะไรลูกกาฟิลตัวนี้ตัวอะไร ชื่ออะไร ไทโนซอรัสเหรอ โอ้ ตัวนู้นล่ะตัวนู้นตัวนู้นตัวอะไร
ไปขยับไปหน่อย
แรปเตอร์เหรอ โอ้เด็กๆถ่ายรูป ถ่ายรูปกับไทรเซราทอปเร็ว
ติดกันไหมน่ะพอดีหันมือชนกันนะ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปไหม
มันมืด
อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้โห
ไปเดินต่อไปลูกไป
อันนี้ตัวอะไร ไดโนเสาร์กิ้งก่าหรือเปล่า
ไหนแม่พาเดินดู พี่ฟิวเดินดูอุ้ยตัวนี้ตัวอะไรพี่กาฟิว โอ้ ว้าว พี่ฟิวเดินช้าๆครับ ค่อยๆเดิน เอ้ยมีตูดด้วยไข่มันไข่ออกมา มันมีไข่ด้วยพี่กาฟิวเนี่ยมันมีไข่อยู่ในนี้ นี่ไข่ โอ้
เอาไม่เป็นไร เอาไป ปกติอ่ะมันเอาหัวต้นหอมมาคืนไม่ได้แต่ว่าเอาให้เปลี่ยนเป็นเงินก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะ ซื้อไปแล้วอ่ะถ้าใช่ไม่ได้อ่ะมันจะเปลี่ยน
ไปเด็กๆเดินไป
ปกติเจก็ไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็นก้อนคืนนะอันนี้คือ แต่ว่าอันนี้คือเจอ่ะ
โอ้ ไทรเซราดอน ไป โอ้ทีเล็กเปล่าทีเล็ก ทีเล็กสองตัว อันนี้ทีเล็กตัวที่สามยืนอยู่เนี่ยตรงกลาง
ตรงนี้ก่อนมาถ่ายรูปกับ
ไหน
ตรงนี้ไหม
ปุ่มแยกเขี้ยวดิแฮ่
ถ่ายรูปกับตัวนี้ก่อนหันหน้า
ถ่ายรูปกับทีเล็กก่อนเร็ว ไป
หันหน้ามา
โอ้ อันนี้ทีเล็กตัวเล็กอันนี้ทีเล็กตัวใหญ่ อ๋อ
ได้ยินเสียงนกด้วย
โอ้ยมีงูด้วยมีงูด้วยอยู่ข้างบนนู่น
เฮ้ยงูเหลือม
โอ้งูพันอยู่
ต้นไม้พันปี อันนี้ต้นไม้พันปี อันนี้
อ๋อไดโนเสาร์คอยาว ดูยาวมากเลยเนี่ย นะครับ โอ้ นี่คอยาว เด็กๆกำลังตื่นเต้นกับไดโนเสาร์นะครับ
เนี่ยมันแบบกินเลยนะ
นี่
กินเด็กดื้อที่ไม่ยอมฟังพ่อฟังแม่เลยนะให้พริกยาสี
มา เดินมาดูไปต่อไปต่อ
อย่าอุ้ย
น้องบอกไปต่อ
พ่อกับแม่
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยหมีหมีหมี อันนี้คนป่า เนี่ยคนป่า
พี่ฟิวอยู่กับเขาอีกคนนึงเร็ว ไปถ่ายรูปเลย อุ้ยเขาก่อไฟ
อันนี้คนป่ากำลังก่อไฟนะครับ
ไปดูใกล้ๆ
นี่
เขาก่อไฟด้วยอ่ะดูดิ
ไป อันนี้หมีตัวใหญ่หมีตัวใหญ่ นี่คนป่า โอ้ยช้างแมมมอสด้วย โอ้ช้างแมมมอสงาสวยมากเลย
นั่งเตาไม่เกี่ยวสองยัดเลย
นี่งา โอ้ พี่กาฟิลมาเจอเสือ คนกำลังจะแทงเสือ เห็นไหมเนี่ยมีคน แทงเสือ เสืออาปากเขี้ยวใหญ่มากเลย ไป ออกแล้ว หมดแล้ว ออกจากจูราสสิกพาร์คแล้ว